สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวให้พี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นำมาชมเป็นตัว Toyota Corolla Altis ค่ะ คันนี้เป็นตัว 1.8 นะคะ เป็นตัว GR Sport เลยนะคะพี่ๆค่ะ สีขาวสวยๆนะคะ เดิมๆ body เดิมโครงสร้างเดิมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้สูงสุดถึง 2 ปีเลยด้วยกัน คันนี้ได้ชุดแต่ง GR Sport แท้เดิมจาก Toyota เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 กิโลนะคะพี่ๆคะ รถสวยสภาพเดิมนะคะ สภาพดีนะคะ เกรด A เลยค่ะพี่ๆคะเหมือนออกห้างป้ายแดงนะ ซื้อรถกับเสรีไทย เสรีไทยคัดเกรดรถมาให้แล้วนะคะ พี่รับประกันโครงสร้างค่ะ รถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ หรือจะตัดต่อดัดแปลงสมซากติดแก๊สก็ไม่เอามาขายนะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคะ แถมยังมีบริษัทตรวจรถนะ บริษัทนอกนะคะ พี่ที่จ้างมาตรวจนะคะ มีใบ cer รับรองผลการตรวจให้ด้วย ตรวจหมดเลยนะคะ โครงสร้างนะ ถ้าเคยชนหนักจมน้ำมานะคะ พี่หรือว่าเลขไมล์กรอมานะ จะตรวจไม่ผ่านนะคะบริษัทจะไม่ตรวจให้เลย อันนี้น้องบินมีใบ cer รับรองผลการตรวจให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักหาน้องบินได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องบินส่งผลการตรวจให้ ติดต่อหาน้องบินได้นะคะ ที่เบอร์ 093 ค่ะ 132 1903 นะคะ พี่ๆค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาชม detail รถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆอ่ะเริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเลยนะคะคันนี้ได้โฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นโฉมหน้า minor change แล้วนะคะพี่ๆโครเมียม1ก้านนะ คันนี้ได้ชุดแต่ง GR Sport นะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยพี่คันนี้นะคะ ดวงไฟค่ะเป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ คาดด้วยดวงไฟ guide lining นะคะ มีไฟหรี่มาให้นะคะ นี่ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัดสลับนะคะ แต่งด้วยสีดำตัดสลับกับสีขาวเป็นดีไซน์ที่เข้ากันอย่างลงตัวเลยนะคะ ด้านล่างจะเป็นช่องระบายลมเนาะก็มาพร้อมกับสีดำเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของ ยางกันบ้างคันนี้น้องบินเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วค่ะรถที่ร้านของน้องบินนะคะน้องบินเปลี่ยนยางให้ใหม่ทุกคันคันนี้เป็นยางแม็กซิสนะคะ ปี 2024 ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะคันนี้ขอบนะคะเป็นยาง เดี๋ยวน้องบินดูแป๊บเป็นยางขอบ 17 นะคะ ในส่วนของล้อแม็กเป็นแม็ก two-tone ค่ะพี่หน้าเงาร่องดำนะจ๊ะแม็กแท้ๆเดิมๆโตโยต้าเลยนะมาดูกันต่อในส่วนของกระจกมองข้างกันบ้างคันนี้กระจกมองข้างสีดำสีดำเงานะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวตัดสลับกับสีดำด้านเป็นดีไซน์ที่สวยงามลงตัวเลยพี่ๆค่ะ นี่ กระจกนะคะก็ติดนะคะ แต่งให้ในส่วนของโครเมียมนะคะ แต่งคาดมาให้แบบนี้เลย มือจับค่ะเป็นมือจับโครเมียมค่ะมาพร้อมกับระบบ smart keyless เนาะสามารถปลดล็อกได้นะคะ โดยไม่ต้องกดกุญแจนะคะพี่ๆค่ะ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะคะเป็นชุดแต่งของ GR Sport นะพี่ๆนะ สวยงามแท้เดิมทุกจุดไม่เห็นตำหนิเลยพี่ๆคะ โครงสร้างดีมากสวยมากนะคะ แทบจะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะคะแม็กก็เดิมๆสวยๆดิสเบรกหน้าหลังเลย นะคะดิสเบรกมาหน้าหลังเลยพี่ๆอ่ะชมกันต่อในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะกระจกหลังละลายฝ้านะคะเป็นกระจกแท้ของรถนะกระจกแท้ทั้ง5บานเลยพี่ๆสัญลักษณ์มกยังอยู่จ้ะพี่จ๋าแสดงว่ารถไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะถ้าผ่านการชนมานะคะกระจกจะต้องเปลี่ยนนะคะพี่คะ กระจกจะไม่ใช่ของเดิมนะคะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์มาให้สีดำสวยๆมาพร้อมโลโก้โตโยต้าค่ะแต่งคาดโครเมียมให้ด้วยนะคะ คันนี้แต่งคาดโครเมียมให้ด้วย ในส่วนของดวงไฟด้านหลังนะคะพี่ก็สวยนะคะ ไฟท้ายนะคะดีไซน์ใหม่นะคะ มีไฟหรี่ให้ด้วยพี่ๆดูเลยนะคะสัญลักษณ์ GR Sport ค่ะด้านล่างนะคะก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง2จุดเลยด้วยกันสเกิร์ตด้านหลังสีดำตัดสลับกับสีขาวมาพร้อมไฟทับทิมจ้ะพี่จ๋าคันนี้ด้านหลังในส่วนของ กล้องถอยหลังนะคะก็มีมาให้ นะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ Corolla Altis ค่ะ ตัวอักษรแสดงชื่อรุ่นนะคะเป็นตัวอักษรนูนๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างนะคะสามารถใส่ถุงก๊อฟได้นะพี่นะ สภาพผมก็ 99% เลยนะคะมาพร้อมกับยางสแปร์ซึ่งเป็นยางใหม่ค่ะพี่บล็อกเครื่องมือนะคะบล็อกแม่แรงนะคะยาแนวคือแท้เดิมทุกจุด นะคะ อาร์คแท้เดิมทุกจุดเลยพี่ๆนะคะ สามารถเอาหน้าเล่มไปตรวจได้เลยค่ะพี่ขานะคะให้ดูเลยขอบฝากระโปรงด้านหลังน็อตเดิมนะคะไม่มีขยับเลย ขอบยางกดไปมีรอยบุ๋มนะคะแสดงว่าเป็นขอบยางแท้ๆเดิมๆนะคะสภาพแผงกันความร้อนสภาพ 99% นะคะเดี๋ยวน้องบินให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะก่อนจะไปดูภายในกัน รอบคันก็สวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่ คันนี้มี auto alarm นะคะเป็นสัญญาณกันขโมยนะคะ เป็นสัญญาณกันขโมยเนาะ auto alarm นะพี่จ๋า ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะเปิดนะคะอยู่ที่ 630,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองฟรีดาวจัดเต็มได้เลยสบายๆค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะฟรีดาวจัดเต็มได้สบายๆของน้องบีเป็นเต็นท์เกรด A เนาะยศจัดอะไรอภิสิทธิ์อะไรจะก็จะมีแบบเยอะนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89 เท่านั้นเองแต่สำหรับรถ Toyota Corolla Altis อันนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่มีที่เต็นท์น้องบีนเท่านั้นเองนะคะดอกเบี้ย 1.59 มีให้ที่เต็นท์น้องบีนเท่านั้นพี่ดอกเบี้ยอันติด 1.59 นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันบ้าง นี่ สัญลักษณ์เนาะเป็น เตือนนะคะ เวลารถแซงมานะคะพี่มีสัญลักษณ์เตือนด้วย อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ข้อดีของเขานะคะพี่ เริ่มกันที่แผงประตูกันนะคะพี่ขาแผงประตูก็ดีไซน์สีดำด้านค่ะ ตัดสลับกับหนังสองเคราะห์นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ แต่งเป็นวัสดุ piano black นะคะ ตัดขอบสีแดงนะคะ เป็นดีไซน์ที่สวยงามลงตัวนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะพี่ขาในส่วนของกระจกมองข้างสามารถปรับได้ด้วยนะ มือจับตรงนี้เป็นโครเมียมค่ะพี่นะคะ ดูในส่วนของภายในกันบ้าง คันนี้ภายในเบาะสวยมากนะพี่นะ สวยมาก คอนโทรลด้านหน้ากว้างนะคะ ดีไซน์กว้างมาก ดีไซน์เป็นสีดำด้านนะ มีลำโพงมาให้นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมหน่อยๆนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็เย็นฉ่ำแอร์นะคะ จะปรับออโต้คันนี้นะแอร์ปรับออโต้ หน้าจอค่ะพี่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก หน้าจอเป็นหน้าจอ pop-up นะคะ touch screen ใช้งานได้ปกติค่ะพี่ค่ะ power volume นะคะ หรือว่ารับสายนะคะพี่ เมนูปุ่ม home audio นะคะ ใช้งานได้ทุกปุ่มเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะพี่ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะคะ พี่มาพร้อมปุ่มเบรกโฮด้วยนะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบค่ะพี่ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านบนก็ ดีไซน์เป็นหนังนะคะ นี่เก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็มีในส่วนของช่องที่ชาร์จไฟได้นะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ สีดำตัดขอบตัดสลับกับสีแดงนะคะ เป็นสีแดงเข้มๆแดงเลือดหมูเนาะเป็นเบาะหนังระบายอากาศได้ รอยตะเข็บยังอยู่ดี ไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะพี่ๆ นี่สวยๆนะคะ ที่บังแดดก็สวยนะคะ มาพร้อมกระจกนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งข้างเลยนะคะพี่คะ มีไฟมาให้ด้วยนะ ฝั่งคนขับนะคะ มีไฟมาให้ ฝั่งคนนั่งข้างก็มีไฟมาให้นะคะ พี่เช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากรถได้นะคะ ไฟนะคะ ด้านหน้าติดใช้งานได้ดีค่ะพี่ขาในส่วนของกระจกมองหลังสามารถปรับองศาได้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ราคา 630,000 กับ 9,000 บาทติดต่อหาน้องบินได้เลย 093 ค่ะ 132 1903 น้องบินมีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบริการ จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยด้วยเรามาดูกันต่อในส่วนของลำโพงไม่ใช่สิ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ทั้งสองข้าง SRS Airbag คู่หน้ามีมาให้คันนี้ SR Airbag นะคะ มีมาให้ถึง 7 ใบเลยด้วยกันค่ะพี่ๆค่ะ ความปลอดภัยเหนือระดับนะคะ ในส่วนของมาตรวัดนะคะ ก็มีเป็น3มิติมาให้ดูด้วย นะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ SRS Airbag ก็มีมาให้เห็นไหมเบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังคนขับด้านฝั่งคนขับนะพี่นะ ก็ปรับได้ปกติ นะคะ ปรับได้ปกติเลยนะคะพี่ค่ะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ ก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเฉดสีเดียวกันแสดงว่าน็อตไม่เคยผ่านการเปลี่ยนมานะคะ ตัวอักษรก็คมชัดนะคะ สติกเกอร์ตรง มาจากศูนย์นะสติกเกอร์แท้เดิมนะคะ พี่คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็บ้านเขียวหาน้องบีนได้เลย ไม่ใช่สิโทรหาน้องบีนได้เลยนะคะ พี่ๆอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์60,000เท่านั้นเองจ้ะพี่จ๋า อ่ะ ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง นะคะคันนี้เครื่องยนต์สภาพใหม่กริบนะคะพี่ๆคะจุดแต้มสีค่ะ หรือว่าตัวน็อตอะไรนะคะ ไม่ผ่านการขยับมานะคะ พี่ๆแต้มสีเดิมๆนะคะ ในส่วนของยาแนวก็เดิมๆนะคะ นี่ น็อตฝากระโปรงนะคะ พี่เฉดสีเดียวกับตัวรถแสดงว่าไม่เคยผ่านการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนนะคะคานหน้าอาจจะดูยากนิดนึงเนาะเพราะว่ามีพลาสติกนะคะ แต่ให้พี่ดูตรงนี้ รูกลมคมชัดค่ะพี่ๆค่ะรูกลมคมชัดทุกจุดนะคะ บ้อแบตเตอรี่น้องบินเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ สภาพแผงกันความร้อนสภาพ 99% ไปเลย สติกเกอร์แท้ๆเดิมๆมาจากศูนย์เลยจ้ะพี่ๆจ๋า แผ่นมอก็สภาพ 99% แผ่นคำเตือนนะคะ ก็มีมาให้นะพี่ๆนะ หากสนใจคันนี้ค่ะฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ10,000 10,000นิดๆนะคะพี่ค่ะ ฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นิดๆนะหากพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อหาน้องบินได้เลยนะคะคันนี้สภาพสวยมากสภาพแท้เดิมนะคะ พี่ๆค่ะได้แถมได้ตัว GR Sport เครื่องยนต์ 1,800 ด้วยนะ แต่ข้อดีของอันติสก็คือเอาไปเลยประหยัดน้ำมันที่1นะคะพี่คะอันติสประหยัดน้ำมันอยู่แล้วพี่ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ก็ซื้ออันติสไปไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ขาประหยัดน้ำมันภายในกว้างนะดีไซน์โฉบเฉี่ยวแถมได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้านี้เป็นโฉมหน้าเดียวกับ ตัวแคมรี่เลยนะพี่แคมรี่ปี 2018 นะคะโฉมหน้าไม่ได้เชงโฉมหน้าเดียวกันเลยนะคะ ดีไซน์สวยสุดๆเลยนะคะ พี่ขาหากสนใจฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องบีนได้นะ น้องบีนมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่ร้านรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างรถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ หากตรวจเจอทางร้านน้องบินก็ยินดีรับซื้อคืนสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 093 ค่ะ 132 1903 นะคะ สามารถให้พี่ๆดูนะคะ ในส่วนของอาร์คแผงประตูนะน้องบินให้ดูได้ทุกจุดเลยพี่ๆนะคะอาร์คแผงประตูนะคะ นี่ เห็นไหมอาร์คแผงประตูสวยๆกริบๆรูกลมคมชัดนะคะ พี่ขาเรียงตัวสวยชิดติดกันนะหากพี่ๆท่านไหนอยากดูนะคะ สามารถอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักหาน้องบีนได้เลยเบอร์น้องบีน add ไลน์ได้นะอันนี้สภาพแผ่นเพจค่ะพี่ขา แผ่นเพจมีมาให้นะคะ อันนี้เป็นรถปี 2019 นะ จดทะเบียนปี ผลิตขึ้นมาเป็นเดือนตุลานะพี่นะ แสดงชื่อรุ่นตรงรุ่นเลยพี่ตัวน็อตขอบประตูนะคะเฉดสีเดียวนะคะ ไม่มีรอยไขควงมากวนใจเลยพี่ๆค่ะ ไม่มีรอยไขควงมากวนใจพี่ๆเลยนะคะในส่วนของขอบประตูน้องบีนสามารถให้ดูได้ทุกบานเลยพี่นะคะทุกบานเลยจริงๆค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจก็บ้านเขียวมาหาน้องบีนได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะรถ Toyota Corolla ติดเครื่องยนต์ 1,800 นะคะตัวนี้ได้ตัว GR Sport ด้วยเบอร์โทรมาเลยพี่ยกหูมาเลยปรึกษาเอกสารกันก่อนได้พูดคุยกันก่อนได้นะคะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากจ้ะพี่จ๋าแค่มีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจนไม่เป็นธุรกิจสีเทานะคะก็สามารถออกรถกับน้องบีนได้นะคะพี่ไม่ต้องกลัว ปรึกษาก่อนเลยอย่าอายที่จะปรึกษานะคะพี่ อย่าอายที่จะปรึกษานะคะโทรคุยกันก่อนได้เลยนะคะหากพี่ท่านไหนสนใจนะคะเดือนนี้น้องบีนมีโปรโมชั่นให้จองเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี2ครั้ง 20,000 กิโลค่ะก่อนออกรถน้องบีนเปลี่ยนให้1ครั้งแล้วนะขี่ครบ 10,000 กิโลค่ะพี่สามารถเปลี่ยนถ่ายได้อีก1ครั้งนะคะก็สามารถนัดคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.59 เท่านั้นสำหรับรถ Toyota Corolla Altis นะคะที่ร้านน้องบีนให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.59 เท่านั้นเกือบชนป้ายแดงแล้วพี่ ดอกเบี้ยเกือบจะชนป้ายแดงแล้วนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะประวัติเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้ แต่ถ้าพี่ๆถามว่าถ้าไม่มีประวัติสามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้ไหมฟรีดาวน์จัดเต็มได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวเรามาดูกันที่เอกสารที่มารายได้ของคุณพี่อีกทีหนึ่งนะคะประกอบกันไปหลายๆเรื่องนะคะพี่ขาก็สามารถพูดคุยปรึกษากันก่อนได้นะคะพรบภาษีมีให้ครบนะคะพี่ขาไม่ต้องกลัวเลยซื้อรถกับเสรีไทยพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะหากสนใจก็กลิ้งกลิ้งมาหาน้องบีนได้เลยที่เบอร์093ค่ะ132 1903นะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่ขา น้องบินยังมีโปรโมชั่นให้นะคะแล้วก็ยังมีบัตรเสรีไทย Family Card ค่ะเป็นบัตรสมาชิกของเสรีไทยเนาะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยออกไปแล้ว5ปี10ปีรถมีปัญหาพี่กลับมานะคะฟรีค่าช่างตลอดเลยมาเป็นครอบครัวเสรีไทยด้วยกันนะคะพี่ขาเดี๋ยววันนี้นะคะน้องบินก็ขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะคะพี่เดี๋ยวคลิปหน้าน้องบินจะมารีวิวเป็นรถรุ่นไหนให้พี่ๆได้ชมกันอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบีนด้วยนะคะหากคลิปนี้มีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆคะคิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทยคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบายเย้